ขายของ 300 บาทยังไงให้ได้ 30 ล้านคำถามนี้นะคะเป็นคำถามที่นักเรียนของติน่าเนี่ยถามกันเข้ามาบ่อยมาก โดยเฉพาะคนที่ทำออนไลน์แล้วเริ่มที่จะประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแล้วก็คือขายได้แล้ว แต่ทีนี้อยากรู้ว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าเราขายของแบบว่าหลักร้อยหลักพันต้นๆหรืออะไรเงี้ยจะทำเงินยังไงให้ได้เป็นแบบ10 ล้าน100 ล้าน มันดูแบบห่างไกลใช่ไหมเพราะว่ามันดูแบบต้องขายหลายชิ้นมากเลย จริงๆแล้วนะคะติน่าก็มีสูตรนะคะแล้วก็มีวิธี ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ขายสินค้าที่แบบว่าราคาสูงหรืออะไรเงี้ยแน่นอนว่ามันเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าติน่าเนี่ยก็ทำมาเองแล้วเหมือนกันเนาะแล้วก็สามารถที่จะสร้างยอดขายรวมกันแล้วเนี่ยก็ได้กว่า 60 ล้านบาทนะคะ แต่ไม่ใช่แค่ของแค่ 300 บาทอย่างเดียวนะโอเคว่ามีหลายๆหลายๆราคาโอเคว่า แต่ว่าเดี๋ยวติน่าจะแตกให้ดูว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าเราขายราคาเนี่ยเราจะต้องทำยังไงนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไปถึงเป้าหมายของเราใช่ไหม30 ล้าน100 ล้านนะคะ ง่ายๆเลยเดี๋ยวติน่าจะเขียนเป็นรูปแบบนี้เนาะเวลาที่เราจะเพิ่มยอดขายนะคะ ในสมการเนี่ยมันมีอยู่แค่ 3 อย่างเท่านั้นที่เราจะต้องรู้นะคะ วิธีการเพิ่มยอดขายก็คืออะไรยอดขายเนี่ยมาจากยอดต่อบิลคูณกับจำนวนซื้อซ้ำแล้วก็คูณกับ จำนวนลูกค้า แปลว่าอะไร แปลว่าในสมการเนี่ยเราต้องดูว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะเพิ่มอะไรได้บ้างนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอันนี้มันเป็นสูตรที่เอามาคูณกันใช่ไหมถ้าเราเพิ่มแค่อย่างใดอย่างหนึ่ง เราเพิ่มแค่อันเดียวเนี่ยยอดขายเราก็สามารถที่จะเพิ่มขึ้นได้แล้ว ยอดต่อบิลนะคะ เดี๋ยวติน่าอธิบายแต่ละอันว่าคือยังไง ยอดต่อบิลก็คืออะไร ก็คือถ้าสมมติว่าตอนนี้ปกติเนี่ยลูกค้าซื้อ 300 นะคะ เราสามารถที่จะทำให้ลูกค้าซื้อ 500 หรือว่าซื้อ1,100ได้ไหมนะคะเนี่ยมันก็เป็นการเพิ่มยอดต่อบิลของเรานะคะทำให้เราเนี่ยมีรายได้เข้ามามากยิ่งขึ้น เราก็ต้องไปดูว่าเราสามารถที่จะเพิ่มตรงนี้ได้ไหม ถ้าสมมติว่าเพิ่มไม่ได้ เราต้องไปดูว่าเราจะทำยังไงให้เขาซื้อซ้ำบ่อยที่สุดใช่ไหมเหมือนอะไรเหมือนกับพวกอาหารเสริม หรือว่ากาแฟ หรือว่าเครื่องสำอางหรืออะไรก็แล้วแต่บางทีขายเนี่ยราคาถูกมากเลยหลักร้อยหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่เขาเน้นอะไรเขาเน้นจำนวนคนซื้อซ้ำเพราะว่าบางทีเนี่ยสมมติว่าเราคิดดีๆสมมติว่าเรามีลูกค้าแค่100คนนะลูกค้าแค่100คนเลยนะแค่100คนเองนะแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยซื้อซ้ำเนี่ย3ครั้ง ต่ออะไรต่อเดือนใช่ไหมคะแปลว่าอะไรแปลว่าเราก็ได้ละ300ออเดอร์ ใช่ป่ะเดือนหนึ่งแล้วก็ได้ละ300ออเดอร์แล้วถ้ายิ่งเราเพิ่มจำนวนที่เขาซื้อซ้ำเยอะเข้าไปอีก4ครั้ง5ครั้ง6ครั้งหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็สามารถที่จะเพิ่มเงินได้อีกนะคะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราต้องดูว่าเฮ้ยลูกค้าของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะซื้อซ้ำเพิ่มมากยิ่งขึ้นไหมหรือว่าซื้อเท่านี้คือเพียงพอสำหรับเขาแล้ว ถ้าสมมติว่ามันเต็มมัน max ตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็ทำไมเราก็ไปเพิ่มที่ไอ้นี่ได้ยอดต่อบิลหรือว่าไปเพิ่มจำนวนลูกค้าได้ ซึ่งก็คือสุดท้ายนะคะก็คือเราจะทำยังไงให้ลูกค้าของเราเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะโดยที่คนส่วนใหญ่เนี่ยชอบไปเน้นที่อะไรชอบไปเน้นที่จำนวนลูกค้านะคะหารู้ไหมว่าบางทีเนี่ยสองอย่างเนี่ยในสมการเนี่ยสามารถที่จะทำได้ง่ายกว่า แล้วก็สามารถที่จะทำได้ ยังไงอะแทบจะไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่เราจะเพิ่มลูกค้าใหม่เข้ามาฟังดีๆนะเวลาที่เราจะเพิ่มลูกค้าใหม่เข้ามาเราต้องทำการตลาดซึ่งมันก็มีอยู่แค่2อย่างเท่านั้นก็คือออร์แกนิกหรือว่า paid นะคะออร์แกนิกก็คืออะไรก็คือทำคอนเทนต์ลงไปธรรมดาใช่ไหมเราก็ทำคอนเทนต์ลงไปเรื่อยๆเราก็หวังว่าคนที่ดูคอนเทนต์เนี่ยเขาจะมาซื้อสินค้ากับเราใช่ไหมหรือถ้าเป็นแบบ paid ก็คืออะไรก็คือเป็นแบบยิง ad ใช่ไหมยิง ad คนมาเจอ ad แล้วก็ซื้อสินค้าหรืออะไรเงี้ยแต่ไม่ว่าเราจะทำวิธีไหนก็แล้วแต่เนี่ยถ้าออร์แกนิกก็คืออะไรก็คือต้องออกแรงถ้าเป็นแบบ paid ก็คืออะไรก็คือต้องออกเงินใช่ไหมเราก็เลือกดูว่าเราอยากที่จะทำแบบไหนแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไปเพิ่มจำนวนการซื้อซ้ำ ใช่ไหมเช่นถ้าสมมุติว่าตอนนี้เนี่ยลูกค้าเรามี list รายชื่อลูกค้าลูกค้าที่ทักที่ติดต่อมาเนี่ยอยู่ในไลน์หมดเลยนะคะเราทำยังไงเราจะ broadcast ส่งข้อความไปหรืออะไรก็แล้วแต่ให้เขาซื้ออีกครั้งหนึ่งให้เขาซื้ออีกรอบหนึ่งลองคิดดูว่าจำนวนลูกค้าที่เรามีสมมุติว่าเรามี100คนถ้าเขาซื้อซ้ำแค่20คนเนี่ยยอดขายก็เพิ่มมาเป็นเท่าไหร่แล้ว เรา get ไหมเราเริ่มเห็นภาพไหมหรือเราจะเพิ่มเป็นยอดต่อบิลก็ได้อันนี้ภาษาอังกฤษเนี่ยบางคนอาจจะเคยได้ยินมาแล้วนะคะมันก็คืออะไรมันก็คือการ upsell ใช่ไหมเช่นยกตัวอย่างติน่าเคยเจอโฆษณากาแฟยี่ห้อหนึ่งนะคะดีมากเลยติน่ารู้สึกว่าเขาทำ offer ได้ดีอ่ะคือเขาไม่ได้ขายกาแฟธรรมดานะคะสิ่งที่เขาขายเนี่ยเขาขายเมล็ดกาแฟนะคะเป็นเมล็ดกาแฟทีนี้เนี่ยสมมติว่าเราลองจินตนาการดูสมมติว่านี่เป็นเมล็ดกาแฟนะติน่าวาดรูปเมล็ดกาแฟเหมือนเมล็ดกาแฟหรือเปล่าเป็นรูปแบบนี้ละกัน <laughs> นะ เขาขายเมล็ดกาแฟนะคะทีนี้เนี่ยเวลาที่คนจะซื้อเมล็ดกาแฟเนี่ยบางคนติดไม่อยากซื้อเพราะอะไรเพราะว่าที่บ้านไม่มีเครื่องบดกาแฟใช่ไหมเขาก็เลยทำเป็นโปรโมชั่นยังไงแทนที่จะขายสมมติว่าขายถุงเดียวเนี่ย390 บาทใช่ไหมคนก็ลังเลลังเลไม่รู้จะซื้อดีไหมโดยเฉพาะคนที่ไม่มีเครื่องบดกาแฟเขาก็จัดโปรแบบนี้เลยถ้าสมมุติว่าซื้อ5ถุง นะคะซื้อ5ถุงนะคะแถมฟรีเครื่องบดกาแฟ ใช่ไหมมันก็ทำให้ทำไมมันก็ทำให้ว้าวแบบเฮ้ยถ้าซื้อ5ถุงนะได้เครื่องบดกาแฟฟรีด้วยดีเอาบดกาแฟกินเองนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเนี่ยเป็นการอะไรเนี่ยเป็นการเพิ่มยอดต่อบิลจากที่ปกติลูกค้าซื้อแค่390 บาทใช่ไหมเราก็ทำไมเราก็เหมามัดรวมเลย5ถุงเนี่ยเป็นกี่บาทกี่บาทก็แล้วแต่แล้วแถมเครื่องบดกาแฟไปเลยฟรีนะคะหรือว่าจะทำเป็นแพ็คไอ้นี่ก็ได้แพ็ค2แพ็ค3ก็ได้ถ้าซื้อ2เหลือเท่าไหร่ถ้าซื้อ3เหลือเท่าไหร่หรืออะไรเงี้ยมันก็เป็นการอะไรมันก็เป็นการเพิ่มยอดต่อบิลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองดูว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะทำแบบนี้ได้ไหมนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยมันก็คิดเป็นเลขง่ายๆเลยเราอยากได้ยอดขายเท่าไหร่เราคิดตัวเลขง่ายๆเลยสมมติว่าเราตั้งเป็นตัวเลขกลมๆว่าติน่าตั้งเป็นตัวเลขกลมๆแบบนี้1ล้านนะคะ1ล้านใช่ไหมถ้าสมมติเราขายของชิ้นละ100เราก็ต้องขายให้ได้เท่าไหร่เราก็ต้องขายได้10,000คนเราถึงจะได้ล้านหนึ่งใช่ไหมถ้าเราขายชิ้นละพันใช่ไหมเราก็ต้องขายได้เท่าไหร่เราก็ต้องขายได้1,000คนเราถึงจะได้ล้านหนึ่งนะคะถ้าเราขายชิ้นละหมื่นชิ้นละหมื่นก็ต้องขายได้เท่าไหร่ก็ต้องขายได้100คนเราถึงจะได้ล้านหนึ่งถ้าเราขายชิ้นละแสนใช่ไหมขายแค่เท่าไหร่ขายแค่10คนเท่านั้นเราก็ได้อะไรละเราก็ได้1ล้านบาทแล้วนะคะสำหรับตัวติน่าเนี่ยติน่าเริ่มจากการขายหลักร้อยก่อนนะคะตอนที่ติน่าเข้ามาทำออนไลน์เนี่ยเราจะไม่นับที่เจ๊งไปโอเคว่าที่เจ๊งไปเราจะไม่พูดถึง <laughs> แต่ว่าตอนที่เข้ามาแล้วประสบความสำเร็จตอนนั้นก็คือที่เข้ามาตอนแรกๆนะคือตอนที่สอนภาษานะคะใครจะมีคนที่แบบเคยเห็นคลิปติน่าสอนภาษาอังกฤษหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วหลายคนก็จะถามชอบคอมเมนต์ถามไว้ว่าอะไรอ้าวไม่สอนภาษาแล้วเหรอคะไม่สอนภาษาแล้วเหรอครับหรืออะไรเงี้ยคืออยากเรียนก็ไปดูเอาก็ได้คลิปเก่าๆอ่ะติน่ามีเป็น 400-500 คลิปเลยนะคลิปสอนภาษาดูให้หมดโอเคว่าดูให้หมดแล้วก็ถ้าสมมติว่าอยากที่จะเรียนหรืออะไรเงี้ยก็ยังมีคอร์สออนไลน์อยู่นะสามารถที่จะทักมาซื้อได้แต่ไม่ต้องถามแล้วว่ายังสอนภาษาอยู่หรือเปล่าไปเรียนเอาโอเคว่าเบื่อมากเลย <laughs> โอเคป่ะแต่ว่าจริงๆก็ยังมีนี่เนาะถ้าคนติดต่อมา one on one อะไรเงี้ยก็มีสอนอยู่นะคะแต่ว่าโดยตอนนี้เนี่ยไม่ได้โฟกัสตรงนั้นมากแล้วแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะถ้าสมมติว่าดูคลิปติน่าคลิปฟรีอ่ะ 400-500 คลิปอ่ะก็สามารถที่ไปพูดภาษาอังกฤษได้แล้วนะเอาจริงๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากที่จะเรียนภาษาจริงๆอ่ะไปดูโอเคว่าไปดูเลิกถามโอเคว่าเลิกถามนะคะทีนี้ติน่าก็เริ่มจากตอนที่สอนภาษาใช่ป่ะก็เริ่มจากหนังสือก็210 บาทใช่ไหมแล้วที่แรกก็ตั้งเป้าเนี่ย210 บาทขายได้วันละ4เล่มใช่ไหมเพราะ4เล่มก็ได้เท่าไหร่ละ4เล่มก็ได้ไอ้นี่แหละก็ได้1,000 บาทแหละใช่ไหมก็ได้1,100แหละนะคะพอ1,100คือมันบางทีมันต้องเริ่มจากตัวเลขเล็กๆก่อนเนาะคืออย่างนี้เวลาที่เราตั้งเป้าอ่ะสมมติว่าเราตั้งล้านหนึ่งใช่ป่ะสมมติว่าเราตั้งล้านหนึ่งเนี่ยเราต้องคิดเลยว่าล้านหนึ่งอ่ะแตกออกมาแต่ละเดือนอ่ะมันคือเท่าไหร่โอเคไหมล้านหนึ่งแตกมาแต่ละเดือนมันคือเท่าไหร่มันคือ 83,000นะคะติน่ารู้ได้ไงติน่าคิดเลขเร็วนะคะล็อกเล่นล็อกเล่น <laughs> สอนนักเรียนบ่อยแล้วจำได้เลยตัวเลขนะ <laughs> ถ้าเป้าหมายเราคือล้านหนึ่งนะเท่ากับเดือนหนึ่งเราต้องหาเงินให้ได้เท่าไหร่หาเงินให้ได้ 83,000นะคะแล้วเท่านั้นไม่พอ 83,000เนี่ยเอามาหาร30เลยดูว่าแต่ละวันเนี่ยเราจะต้องทำเงินได้เท่าไหร่เราถึงจะได้ 83,000ซึ่งมันจะอยู่ที่ประมาณ 2,700โอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละวันเนี่ยตอนที่ติน่าตั้งเป้าหมายแรกๆเนี่ยติน่าดูเลยว่าเฮ้ยเราทำยังไงวะให้เราเนี่ยไปถึงจุดที่เราสามารถที่จะทำยอดขายได้ 2,700 บาทต่อวันเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าสมมติว่าวันนี้เรามานั่งดูเนี่ยดูยอดขายเฮ้ยยอดขายเราไม่ถึง 2,700 เราก็รู้แล้วว่าพรุ่งนี้เราต้องทำอะไรสักอย่างหรือวันนี้เราต้องทำอะไรสักอย่างเช่นเราจะโพสต์ขายไหมเราทำคอนเทนต์เพิ่มไหมเราจะออกมาไลฟ์ขายไหมหรืออะไรก็ได้ทำยังไงก็ได้ให้มันได้ 2,700 อ่ะเพราะว่าถ้าวันนี้ไม่ได้ 2,700 สิ้นเดือนก็ทำไมสิ้นเดือนก็ไม่ได้ 83,000 แล้วทั้งปีก็ทำไมก็ไม่ได้ล้านหนึ่งต้องแตกตัวเลขคิดตัวเลขมาละเอียดแบบนี้นะเพราะว่าคนเราส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้เนาะว่าแต่ละวันจะทำอะไรดีไม่รู้ว่าต้องไปจุดไหนเหมือนกับจับจุดไม่ถูกจับหลักไม่ถูกแล้วมันก็งงงงงทำให้ไปไม่ถึงเป้าหมายนะคะแต่เนี่ยรู้ตัวเลขชัดเจนเลยอะแต่ละวันอะนะตอนนั้นตอนที่ตั้งเป้าหมายแรกๆนะต้องได้ 2,700 ใช่ไหมเนี่ยคิดเลยโอเคอ่านหนังสือ 4 เล่มใช่ไหมได้1,000แล้วสมมุติว่ามีอะไรอีกมีคอร์สสมมติว่าคอร์สหนึ่ง 2,500 อ่ะหนังสืออีก4เล่มได้แล้ว 3,500 แค่นี้จบวันนั้นถือว่าประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าวันไหนแบบขายได้เยอะมากๆเป็นหมื่นหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็จะคิดเลยเฮ้ยเรามีเวลาพักเฮ้ยเรามีเวลาพัก2วัน3วันที่เราไม่จำเป็นต้องขายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ถ้าวันไหนขายไม่ได้พรุ่งนี้ก็จะรู้แล้ววิทำยังไงดีวะมันทบกันแล้วไงไอ้2,700กลายเป็น 5,400 แล้วนะ 5,400 แล้วมันก็ทบกันไปเรื่อยๆทบไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็ต้องทำไมเราก็ต้องเร่งตัวเองเนาะเห็นตัวเลขแบบเนี้ยทุกวันเนี่ยมันจะทำให้เราไอ้นี่มันจะทำให้เราชัดเจนกับตัวเองว่าเราจะต้องไปทางไหนนะคะเพราะว่าคนบางคนไม่กล้าแม้แต่จะทำไมไม่กล้าแม้แต่จะเปิดดูตัวเลขในบัญชีตัวเองใช่ไหมแต่เข้าแอปดูบัญชีตัวเองเนี่ย กล้ากลัวๆใช่ไหมใจสั่นเลยไม่รู้ว่าเลขมันเหลือเยอะเหลือน้อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราไม่ควรที่จะเป็นแบบนั้นนะคะเราควรที่จะมองยอมรับความจริงเนาะแล้วก็อะไรแล้วเราก็จะได้รู้ว่าเราจะต้องไปทางไหนต่อนะคะเพราะฉะนั้นตอนที่ได้ขายเนี่ยหนังสือเนี่ย250 บาทใช่ไหมทีนี้ตอนแรกที่ได้ขาย250 บาทอ่ะมันก็โอเคมันก็ดีแต่ว่าพอหักลบกำไรนู่นนั่นนี่แล้วเหลือกำไรแค่เล่มละ100 กว่าบาททีนี้ก็เลยคิดรู้แล้วว่าแม่งยากว่ะ <laughs> คือยอดขายล้านหนึ่งเนี่ยไม่พอนะต้องดูกำไรด้วยนะว่าไอ้ล้านหนึ่งเนี่ยกำไรเหลือเท่าไหร่ใช่ไหมทีแรกก็คิดแล้วว่าเฮ้ยหลักร้อยเนี่ยยากแน่นอนเลยเพราะนั้นเนี่ยลองขายขึ้นมาเป็นหลักพันดีกว่า ใช่ไหมทีแรกก็ขายเป็นหนังสือเสียงนะคะตอนนั้นก็ 1,200 บาทถ้าหักลบต้นทุนต่างๆนานาก็เหลือกำไรประมาณ1,100นะคะกำไรประมาณ1,100ก็ถือว่าดีนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะ800 900นิดอะไรเงี้ยแต่ตีเป็นตัวเลขกลมๆ1,100ซึ่งก็ทำไมซึ่งก็ถือว่าดีมากๆเลยแล้วก็ไออันเนี้ยแหละคือเป็นในนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ติน่าได้เงินล้านนะคะจากหนังสือเสียงนี่แหละนะคะเพราะตอนแรกติน่าทำหนังสือเสียงใช่ไหม หนังสือเสียงเรื่องนั้นเนี่ยติน่าจำได้เลยชื่อว่า Listen Up แล้วติน่าก็ทำเป็นแบบว่าเป็นอย่างดีมากเลยนะเหมือนกับว่ามีเป็นปกของปกแข็งมีแบบเป็นแบบเปิดแล้วมันก็ดูแบบคือมันดูดีอะมันมีค่าตอนนั้นแล้วคนฟังแบบฟังหนังสือเสียงจากซีดีได้ด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตอนสมัยที่แบบคนยังฟังซีดีอยู่นะคะ <laughs> เขาก็เอาซีดีไปฟังหรืออะไรเงี้ยแพ็คแบบเป็นอย่างดีสวยงามหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็ขายแบบนั้นนะคะแล้วติน่าก็ขาย Listen Up ตอนแรกเล่มแรกก็ประสบความสำเร็จมากนะคะขายได้เป็นแบบหลายร้อยเล่มนะคะพอติน่าขาย Listen Up 1 ได้ประสบความสำเร็จแล้วติน่าก็คิดแล้วว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงวะให้เราเนี่ยมีจำนวนที่ซื้อซ้ำใช่ป่ะมีคนที่ซื้อซ้ำเพราะนั้นมันก็ไม่มีอะไรมากเลยเรารู้แล้วว่าคนที่ซื้อ Listen Up 1 ไปเนี่ยเขาชอบเราก็เปิดอะไรแล้วก็ทำอีกอันนึงเป็นอะไรเป็น Listen Up 2 นะคะเป็นหนังสือเสียงสำหรับการฝึกฟังภาษาอังกฤษเนาะก็เป็น Listen Up 1 เสร็จแล้วก็มา Listen Up 2 นะคะเท่านั้นไม่พอนะคะคนที่ซื้อ Listen Up 1 ไปแล้วเนี่ยเขาจะมาซื้อ Listen Up 2 ต่อนั่นคือการเพิ่มการไอ้นี่ใช่ไหม เป็นการเพิ่มลูกค้าซื้อซ้ำเท่านั้นยังไม่พอเราสามารถเพิ่มยอดต่อบิลได้โดยการจัดเป็นอะไรกลายเป็นจัดเป็นแพ็คคู่เป็นคอมโบ ใช่ไหมคนที่เขาไม่เคยซื้อเลยใช่ไหมจากเดิมเขาจะซื้อแค่อันเดียวคือ 1,200 ไม่แพ็คคู่เนี่ยเหลือเท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้ละสมมติว่าเป็น 1,900 แล้วกันอ่ะจาก 1,200 จาก 2,400 เหลือ 1,900 หรืออะไรเงี้ยเนี่ยก็เป็นการอะไรก็เป็นการเพิ่มยอดต่อบิลนะคะก็ทำให้ตีน่าเนี่ยสามารถที่จะต่อยอดไปได้เรื่อยๆๆจนสามารถที่จะสร้างร้านแรกนะคะได้จากสินค้าเนี่ยชิ้นละ100ชิ้นละพันเท่านั้นเองนะคะแต่ทีนี้เนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือสิ่งถ้าเราจะให้ลูกค้าซื้อซ้ำเนี่ยคือสินค้าเราต้องดีนะคะอย่างของหนังสือ Easy English ของตีน่าเนี่ยตีน่าก็บอกเลยว่าเป็นหนังสือแบบเป็นหนังสือในตำนานเล่มหนึ่งของตีน่าเลยอะเพราะว่าเชื่อไหมว่าหนังสือเล่มเนี้ยตีน่าเคยเอาไปขายในแอปขายหนังสือนะคะชื่อว่าแอป MEB อะแล้วตีน่าเคยติดเป็นแบบหนังสือ best seller top 10 ของแอปนั้นทั้งที่จริงๆอะแอปนั้นมันเป็นแอปที่เขาเน้นหนังสือประเภทอะไรรู้ไหมเน้นหนังสือประเภทนิยายนะเน้นพวกหนังสือประเภทนิยายเน้นพวกแบบหนังสือแบบโรแมนติกหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสิ่งที่ตีน่าทำเลยแต่ตีน่าสามารถที่จะติด top 10 ได้นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตีน่าก็ไอ้นี่เนาะทำออนไลน์ด้วยก็บอกให้คนไปซื้อด้วยนู่นนั่นนี่แล้วจาก250 บาทพอคนชอบใช่ไหมเขาก็ทำไมเขาก็มาต่อยอดใช่ไหมเพิ่มจำนวนลูกค้าซื้อซ้ำเป็นอะไรเป็นหนังสือ Listen Up นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย key จริงๆอ่ะบางทีมันไม่ได้เกิดจากการขายสินค้าหลายอย่างเนาะอย่างตีน่าก็ขายแค่ 2-3 อย่างยังเริ่มทีละอย่างทีละอย่างหลายๆคนเนี่ยสมมุติว่าเราขายสินค้าอย่างหนึ่งใช่ไหมเราได้ 200,000 ได้ 300,000 ใช่ไหมเราก็จะคิดว่าเฮ้ยงั้นถ้าเราไปขายอย่างอื่นด้วยอะไรเงี้ยสมมติว่าขายอีก2อย่างเพิ่มมันก็จะได้ล้านหนึ่งหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมหารู้ไหมว่าการที่เราจะทำให้สินค้าชิ้นหนึ่งอ่ะมันติดตลาดหรือว่าสินค้าชิ้นหนึ่งอ่ะมันปังอ่ะบางทีทำไมบางทีใช้เวลานานบางทีใช้เวลาเยอะเพราะว่าหนึ่งเราต้องดูว่าอะไรเราต้องดูว่ามันเป็นที่ต้องการของตลาดหรือเปล่าใช่ไหมต้องดูว่ามัน proof หรือเปล่าถ้าสมมติว่ามันไม่ proof หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะทำให้เราทำไมขาดทุนในการที่ทำการตลาดหรือว่าเสียแรงหรือว่าเหนื่อยนะคะในการทำการตลาดเพราะว่าอะไรเพราะว่าติน่าก็เคยทำมาหลายอย่างแล้วเหมือนกันนะคะอย่างอันนี้เนี่ยพอทำแล้วมันติดตลาดแล้วใช่ไหมเราก็รู้แล้วว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะไปต่อยอดได้แต่ตอนที่ต่อยอดเนี่ยก็ทุลักทุเลเหมือนกันนะเพราะว่าเราต้อง test บ่อยว่าแบบเฮ้ยอันนี้คนจะซื้อหรือเปล่าเฮ้ยอันนี้มันจะมีคนมาไอ้นี่หรือเปล่าจะมาสมัครหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราขายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยขายอย่างเดียวก่อนโอเคไหมขายอย่างเดียวอย่างเดียวเท่านั้นอย่างเดียวให้มันแบบสุดๆไปก่อนอย่างเดียวให้มันสุดๆไปเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าสินค้าแค่อย่างเดียวเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างเงิน 7-8 หลักให้เราได้แล้วนะคะยกตัวอย่างที่น่ามีคอร์สหนึ่งนะคะชื่อคอร์ส All in One เป็นคอร์สสอนภาษาอังกฤษเนาะฟังพูดอ่านเขียนสำหรับผู้ใหญ่นะคะคอร์สนั้นเนี่ยราคาเท่าไหร่ราคา 2,500 นะคะตอนนี้ในกลุ่มก็มีนักเรียนอยู่ประมาณ700กว่าคนซึ่ง700กว่าคนคูณ 2,500 ไปก็ประมาณล้านกว่าๆใช่ไหมถ้าติน่าแบบบวกลบเลขไม่ผิดนะ ซึ่งเห็นไหมแค่คอร์สเดียวเองแค่คอร์สเดียวเองนะคะบางคนสมมติว่าเราเป็นไอ้นี่ใช่ไหมเป็นครูสอนเราจะเปิดคอร์สหรืออะไรก็แล้วแต่เราเปิดคอร์สนึงเสร็จแล้วเราคิดว่าเฮ้ยถ้าเราจะเพิ่มยอดขายแล้วก็ต้องไปเปิดใหม่แล้วก็ต้องไปเปิดใหม่เปิดใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆจนเริ่มหมดมุกแล้วไม่รู้จะเปิดอะไรแล้วใช่ไหมมันไม่ใช่แบบนั้นด้วยบางทีเนี่ยมันแค่อะไรมันแค่โฟกัสแค่สินค้าแค่อย่างเดียวเท่านั้นโฟกัสแค่สิ่งที่เราทำแค่อย่างเดียวเท่านั้นเพราะว่าการที่เราโฟกัสแค่อย่างเดียวเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเหมือนได้ลับคมขวานเนี่ยการขายเราจะเก่งขึ้นการตลาดเราจะเก่งขึ้นแล้วบางทีลูกค้าเนี่ยต้องใช้เวลานิดนึงในการดูในการสำรวจในการสร้างความเชื่อใจหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมเขาเห็นเราโฆษณาครั้งแรกเว็บแรกเขาอาจจะยังไม่ซื้อแต่พอเขาเห็นบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเขาก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยอันเนี้ยแหละมันคืออันที่ทำไมมันคืออันที่ของจริงมันคืออันที่ถ้าสมมติเขามีปัญหาเนี่ยเขาจะต้องเข้ามาหาเราเขาควรที่จะมาซื้อกับเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำไมเราก็ต้องให้เวลาลูกค้าด้วยนะคะเคยเห็นไหมบางคนที่แบบว่าเดี๋ยวมีของใหม่ออกมาตลอดเวลาหรือแบบเดี๋ยวเปิดคอร์สใหม่ตลอดเวลาคอร์สเก่าเรายังไม่ทันรู้เลยว่าเกี่ยวกับอะไรสินค้าตัวเก่าเรายังไม่รู้เลยว่าทำอะไรบ้างเอาเปลี่ยนอีกแล้วทำใหม่อีกแล้วหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมลูกค้าก็ทำไมลูกค้าก็ตามไม่ทันนะคะเพราะนั้นเนี่ยโฟกัสแค่อย่างเดียวแค่อันเดียวพอนะคะถ้าปกติเราทำออร์แกนิกอยู่แล้วแล้วขายดีเราจะไปเพิ่มเงินยิง ad เราจะไปยิง ad เพิ่มหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้มันก็สามารถที่จะมันก็สามารถที่จะทำให้ยอดขายเราทวีคูณได้หรือทำอย่างที่ติน่าบอกก็ได้เราจะต่อยอดไป จากลูกค้ากลุ่มเดิมเขาจะซื้อเพิ่มไหมหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็ทำให้เราไม่จำเป็นที่จะต้องทำการตลาดมากนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าสินค้าที่เรามีนะติน่าตอบตัวเลขตรงกลมๆง่ายๆเลยถ้ามันทำเงินได้อย่างน้อย 300,000 บาทแล้วอะแปลว่าอะไรแปลว่าเรามีบางสิ่งบางอย่างที่มันพิสูจและว่าลูกค้าต้องการว่ามีคนต้องการมันต่อยอดได้บางทีไอ้สินค้านั้นนะ300,000 บาทเนี่ยสามารถที่จะพาเราไปถึงจุด10 ล้านได้เลยนะเราแค่ยังไม่รู้ว่าเราจะต้องไป ขยายหรือว่าต่อยอดมันยังไงได้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า key สำคัญเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่นี่เนาะ มันไม่ได้อยู่ที่การหาสินค้าหลายอย่างเอามาขายขายขาย แต่มันคืออะไร แต่มันคือการโฟกัสไปที่สินค้าแค่อย่างเดียวแต่หาวิธีขายหลาย ๆ วิธี Get ไหมยกตัวอย่างนะคะติน่ายกตัวอย่างเป็น case study หนึ่งเป็นฟองน้ำที่ใช้สำหรับล้างจานนะคะ ก็คือ Scotch-Brite นี่แหละ แต่ว่าไม่ใช่ยี่ห้อ Scotch-Brite นะ คนไทยเรียกว่า Scotch-Brite เพราะว่ายี่ห้อมันดังใช่ไหมแต่จริงๆก็คือเป็นฟองน้ำล้างจานเนี่ยที่อเมริกานะคะเขาจะมียี่ห้อหนึ่งชื่อว่า Scrub Daddy นะคะ Scrub Daddy เนี่ยเขาก็เป็นนี่แหละเป็นฟองน้ำล้างจานแหละ แต่ว่าเป็นฟองน้ำล้างจานที่แบบเหมือนเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ ใช้แล้วไม่เหม็นมี anti bacteria ทำให้มันไม่สกปรกทำให้ทำความสะอาดง่าย ไม่ขีดข่วนจานหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็เป็นฟองน้ำอันหนึ่งนะคะ ทีนี้เนี่ยเขาก็ไปทำไมเขาก็ไปออกรายการ Shark Tank ของอเมริกา แล้วก็จากฟองน้ำอันนั้นนะจากวันที่ออกรายการ Shark Tank เนี่ยก็ทำไมจนตอนนี้เนี่ยก็สามารถที่จะทำบริษัทจนมีมูลค่าได้เป็นหมื่นล้านบาทได้แล้วนะคะ เป็นหมื่นล้านเลยนะจากแค่อีฟองน้ำแค่ฟองเดียวนะแค่อีฟองน้ำแค่นั้นนะ <laughs> นะเพราะนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไอ้นี่ เราไม่จำเป็นต้องแบบอะไรเยอะ ของของเราอ่ะ ถ้ายอดขายที่น่าบอกอ่ะ ได้แล้ว300,000อ่ะ หาวิธีอื่นๆในการขายอีสิ่งเนี้ย ขายไอ้ที่เรามีอ่ะ ให้มันเยอะให้มันได้มากขึ้น ขยายที่เรามีอยู่แล้ว ไม่ต้องไปโฟกัสอะไรเยอะยุ่งยากนะคะ แต่ที่น่าเข้าใจคนที่มีหัว entrepreneur หัวเป็นเจ้าของกิจการอ่ะ เราชอบอยากทำอะไรใหม่ๆ อยากหาสิ่งใหม่ๆใช่ป่ะ เอาไอ้ความครีเอทีฟตรงนั้นน่ะมาอะไรมาคิดสร้างสรรค์ว่าไอ้สินค้าชิ้นเดียวของเราเนี่ยมันจะแตกหรือว่ามันจะต่อยอดไปเป็นยังไงได้บ้างโอเคไหมสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้ก็ขอให้โชคดีนะคะใครขายสินค้าอะไรกันอยู่นะตอนนี้นะคะ พิมพ์มาด้านล่างได้เลย แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ ก็สามารถพิมพ์มาด้านล่างได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวฝากทิ้งท้ายอีกนิดนึง ถ้าสมมติว่าใครยังทำสินค้าได้ไม่ถึง 300,000 อะไรเงี้ยแล้วอยากรู้ว่าจาก0ไปถึง 300,000 จะทำได้ยังไงนะคะ จริงๆติน่ามีคลิปสอนอยู่เนาะ วิธีการที่ติน่านะคะ ถ้าติน่าแบบเริ่มธุรกิจใหม่หมดเลยนะ จาก0ไปถึง 60 ล้านติน่าจะทำยังไงนะคะ เดี๋ยวติน่าใส่ลิงก์เอาไว้ให้ในคอมเมนต์ข้างล่างแล้วกัน เราสามารถที่จะไปดูต่อตรงนั้นได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้ ยังไงก็ขอให้โชคดีขายดีขายดีกันทั่วหน้านะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ